เอาละฮะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับ นี่เลย เป็นรถ bigbike ที่ อ่าคนส่วนใหญ่นิยมนะฮะ ตั้งแต่รุ่น Z แปดร้อย Z แปดร้อย Z เก้าร้อย แล้ววันนี้พอดีน้องเข้ามา ซื้อสติกเกอร์ผมก็เลยน้องก็เลยก็เลยบอกน้องเขาให้ review เทียบกันหน่อยเพราะว่าเห็นยังไม่มีใคร review เทียบกันแล้วก็คนก็เห็นถามกันเยอะแล้ว ส่วนสติกเกอร์ใครสนใจก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างก็ได้ฮะ วันนี้เราอยู่กับน้องชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อหลุยครับผม
ครับผมอ่า โหรถสวยมากอะ หล่อเลยท่อก็โคตรลั่นอะ
<laughs>
มามาจากไหนเนี่ย
อ่าผมอยู่จรัญครับผม
อืม
เรียนอยู่ตรงราชมงคลพระนครเหนือครับ
คำถามแรกเลยทำไมถึงซื้อ Z เก้าร้อย เนี่ย
อ่าความชอบตอนแรกเลยชอบ Z แปดร้อย
อืม
ชอบ Z แปดร้อยอะไรที่นี้ก็คือตอนนั้นช่วงสองพันสิบเจ็ดแล้วแหละ ประมาณเดือนมีนาผมไปถาม Kawasaki ว่ายังมี Z แปดร้อยเหลือไหม
อืม
คาวาบอกว่าไม่มีแล้วตอนนี้เลิกผลิตแล้ว
อืม
ก็มีตัวใหม่ออกมาก็คือ Z เก้าร้อย
อ๋อ
ก็เลยได้ศึกษาแล้วก็ไปลองขับดูลองคุยกับทางคาวาดู ก็เลยได้
แต่รู้สึก Z เก้าร้อยหล่อนะ ตอนแรกตอนแรกที่พี่เห็นในในที่มันออกใหม่พี่ว่าหน้าตามันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ตอนแรกนะแต่พอไปดูตัวจริงก็โอเคอะหล่อ แต่รู้สึกว่ามันจะเล็กลงกว่าเดิมนิดนึงใช่ป่ะ
ใช่ครับมันมิติมันทำให้ดูเล็กลงด้วยถังด้วย
อืมแล้ว เมื่อก่อนขับรถอะไรมา
เมื่อก่อนใช่ไหมครับก็มีหลายคันนะแต่ว่าหลักๆมาก็มี พี ซี เอ็กซ์ แล้วก็ Benelli แล้วก็กระโดดมาเป็นตัวนี้ครับเป็นของคาวาย้ายค่ายมา
อืม อืมหล่อเลยอ่ะมี crash bar ด้วยแล้วขับไงความรู้สึก
ความรู้สึก ขับยังไงตอนแรกตอนแรกที่ที่แบบขับก็ยังกลัวๆอยู่แต่พอสักพักหนึ่งมันเหมือนมันแบบมันปรับตัวง่ายรถด้วยน้ำหนักรถที่เบาลงเตี้ยลงด้วยอะไรด้วยก็
ใช่รถรถมันเตี้ยลงเยอะเลยนะ
มันเลยมันเลยทำให้เราขับง่ายอะครับผมมันก็เลยแบบ
ใช่ใช่ ไม่เคยลองเคยลองขับ
ขับง่ายขึ้น
Z แปดร้อยป่ะ
เคยลองขับให้มาเคยครับผมแต่ว่ามันหนัก
ใช่ใช่ใช่มันหนัก
ยอมรับเลยมันหนักผมจิกบัลเล่เลยแหละ
โอ้โหพี่ก็ยัง
<laughs>
แล้วของพี่ไปยกขึ้นมาด้วยไง ตามที่เห็นเลยโอ้โห
บัลเล่เลยครับมันหนักก็เลยยังไม่ค่อยไหวแต่พอตอนนี้ก็
ใช่
<laughs> ก็ไหวแล้วแต่ก็มาได้เก้าร้อยละ
อืมอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุสิบเก้าครับผม
โอ้โหอายุสิบเก้าครับ Z เก้าร้อยแล้วสิบสิบเก้านี่พี่ยัง ขี่ฟีโน่อยู่เลย
<laughs>
หล่อจริงหล่อจริงเดี๋ยวก็มีของแต่งเดี๋ยวเราจะมา
ครับผม
review เทียบกันดูฮะว่า มันแตกต่างอะไรกันยังไงบ้างมันมันทราบไหมครับข้อมูลที่แบบแตกต่างว่า Z แปดร้อยกับ
อ่า
Z เก้าร้อยเนี่ย
ความสูงแล้วก็น้ำหนัก
รู้สึก
แรงม้า ที่ต่างกันที่มา
อีกอย่างหนึ่งเลยหลักๆคน อยากได้มาก เอ บี เอส
เอ บี เอส ใช่ใช่ครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยตัวนี้ให้มาหมดเลย
ใช่เนี่ยมีมี มี เอ บี เอส นะฮะ Z เก้าร้อย ซึ่ง มันก็ดีนะสำหรับเขาเรียกอะไรอะสำหรับคนที่ยัง
อ่าแบบ ยังแบบมือมือใหม่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
เออมือใหม่หน่อยอะ ส่วน
ด้วยแบบบางคนระยะเวลาเบรกยังไม่ชินนะ
ใช่ ใช่ใช่มันจะช่วยได้เยอะเลย
อันนี้ผมเตือนเลย
ผมว่ามีไว้ดีกว่า แต่ว่า
bigbike มือใหม่เดี๋ยวนี้เยอะด้วย
ใช่แล้วแต่ว่าเหมือนอย่างตัวผมเนี่ย พอไปขี่รถมี เอ บี เอส แล้วมันจะเหมือนขี่แปดเก้าเก้าอ่ะมันจะ <coughs> ขัดใจหน่อยตอนเปิด เอ บี เอส ก็คือมันมันเหมือนพอเราเหยียบหนักๆอ่ะมันสะท้านกลับขึ้นมาเลยอ่ะ
อ่าพอละเอียดมันมันสะท้านขึ้นมามันรู้สึกว่ามันแบบมันมันไม่ใช่
ใช่ใช่มันแบบ
feel มันไม่เต็มที่อะไร
มันมันมันเบรกแล้วไม่รู้นะ อันนี้ความคิดความคิดส่วนตัวใช่
มันมันกึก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 ตีขึ้นมาที่เท้า
มันจะสวนขึ้นมาก็เลยไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ขี่คันไหนปิดได้ปิดหมดเลย เอ บี เอส ก็เดี๋ยวมาดูของแต่งกันก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยไปค่อยค่อยค่อยไปเทียบ
โอเค
ก็มีอะไรบ้างฮะ
เอาของแต่งก็ยังไม่เยอะนะก็ข้างหน้าเลยก็มีไฟเลี้ยวตอนแรกไฟเลี้ยวของเดิมจะอยู่ประมาณนี้อันใหญ่ๆ
เอา มันจะยื่นยื่นไม่สวยใช่ป่ะ
ใช่ยื่นๆนะไม่ชอบก็เลยเปลี่ยนเป็นอันเล็กๆเปลี่ยน
ใช่ อืมเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่ประมาณห้าร้อยครับ
อืม ก็ไม่แพงมากนะ
ไม่แพงไม่แพงครับผม
ก็โอเคอะ
แล้วก็ อ่าน็อตอุดกระจก
น็อตอุดกระจก
แล้วก็จะมีแฮนด์ อันนี้เป็นแฮนด์หมอบนะครับผมก็อ่า Streetfighter
อืม
แต่ว่าคือของ Z เก้าร้อยอ่ะจะ
ติด
หักจะหักลงมามากไม่ได้เพราะว่าจะติดช่วงตรงนี้ครับผมแล้วก็ติดถัง
ใช่ ใช่
ก็เลยต้องโน้มขึ้นมามันก็เลยยังดูไม่ค่อยหมอบเท่าไหร่แต่โน้มขึ้นมา
อืม ใช่แล้วอย่างที่ดูไม่ค่อยหมอบก็คือมัน ไอเรือนไม้มันมาอยู่ข้างบนด้วยแหละพี่ว่า
อ่า อ่าเรือนไม้เรือนไม้ตัวนี้อยู่บนของ Z แปดร้อยมันจะอยู่ช่วงข้างล่างข้างล่างมันเลยทำให้ดูมันขึ้นมาเยอะ
ใช่ช่วงข้างหน้า ใช่ แล้ว
แล้วหน้ามันยกขึ้นมาด้วยนะ
ราคาเท่าไหร่ฮะ
ราคาพันสองครับผมเป็นสีไทเทเนียมครับผมตัวนี้
อืม จริงๆ ไอตัวเนี้ย ที่พี่ดูว่ามันมีหลายราคามากเลย
ใช่ครับ
มีแปดร้อยเก้าร้อยสองพันหกพันยังมีเลยของ
แปดร้อยเก้าร้อยใช่ครับ
Rizoma
ใช่ครับผม
โคตรแพงเลยพี่ไม่ไหวหกพัน
ไม่ไหว
มีมีมีหลายราคามากนะแต่
มีมีให้เลือกเยอะครับเดี๋ยวนี้
แต่องศามันก็ใกล้เคียงกันนะ ใช่ไหม
องศาใกล้เคียงกันครับแต่ว่าถ้าเทียบกับแฮนด์เดิมองศาต่างต่างกันแบบมากๆเลยเพราะว่าของแฮนด์เดิม
อืมแฮนด์เดิมมันจะสูง
จะโน้มมาข้างหลังแล้วเชิดออกไปจะเชิดเชิดแบบขึ้นขึ้นมาหน่อยตัวนี้จะโน้มไปข้างหน้าแล้วก็กดต่ำลงไป
อ๋อ แล้ว feel ขี่มันไง พอเปลี่ยน
วิวขี่พอเปลี่ยนแล้วแรกๆมันจะปวดช่วงแขนนิดๆปวดช่วงหัวไหล่ พอสักพักหนึ่งปรับตัวได้ก็สนุกแล้วไม่มีอะไรแล้วมุดง่ายขึ้น
อืม
ขับได้แบบ
อืม
feeling แบบเราก้มลงอ่ะไม่ค่อยต้านลมเท่าไหร่
ใช่พี่ว่าตอนของพี่เปลี่ยนก็ ก็มันรู้สึกขับสนุกขึ้นเยอะอะเพราะว่ามันจะรู้สึกอารมณ์สปอร์ตหน่อย
เออมันมันจะโน้มโน้มโน้มไปข้างหน้าใช่ตัวเราจะไม่ตั้งขึ้นมาตรงๆอย่างเงี้ย
ตัวเราจะไม่ตั้ง ตั้งมากใช่
ช่วยได้เยอะ
แล้วมีอะไรบ้างนี่
อืมอันนี้ก็การ์ดแฮนด์ก็กันเกี่ยว เวลาพวก MotoGP เขาแข่งกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะเกี่ยวมันจะเกี่ยวกันเท่านี้แต่ว่าอันนี้ผมติดก็
อืม ใช่
กันเบรกได้อีกทีนึงก็คือเวลาเราล้มแปะเงี้ย อ่าตรงเนี้ย
กันก้านมันใช่ป่ะ
จะกระทบก่อนคือจะไม่ถึงตัวก้านจะโดนตรงนี้ก่อน
อืม ตอนแรกพี่เข้าใจว่าไอเนี้ยเอาไว้กันลม เวลาขับเร็วๆ
<laughs>
เข้าใจผิดมาตลอด
อ๋อเอาไว้กันไอ้ตรงช่วงการเบรกเพราะแบบ
เขาเอาไว้กันเวลาขี่ใกล้ๆกันใช่ไหม
อ่า แบบบางคนเงี้ยใส่พวกปั๊มแบบอ่า
เออ
Brembo พวกตัวอิตาลีหรือตัวหมุดทองหรือล็อกซี่อย่างเงี้ยมันแพงไงครับแบบ
ใช่
เอาตรงนี้เขาเอามาช่วยกันเนี่ยเพราะไม่ฉะนั้นลงไปโดนก้านหักขึ้นมาก็ไปไม่ได้
อืม เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ครับอ่าไม่แพงอยู่ประมาณเจ็ดร้อยแปดร้อยประมาณ
น่า อืมใช่ เพราะมันเป็นพลาสติกด้วยนะถ้าเป็นของ
อ่า ถ้าเป็นของตัวใหม่ก็จะเป็นอลูมิเนียมอะไรพวกนี้ก็จะแพง
ทีดับเบิลยูเอ็ม ที ดับเบิลยู เอ็มจะแพงหน่อย จะหลายพันหน่อย
ใช่
นี่ชิวเดิมมะเนี่ย ใช่ไหม
ชิวเดิมอะชิวเดิม ตอนแรกมีชิวแต่งแต่ว่าถอดถอดขายไปแล้ว
อืม
ไม่ชอบใส่
อืม
มันดูแบบมันดูยังไม่สปอร์ตเต็มที่
อ๋อ
ก็เลยมาใส่ชิวเดิมไปก่อนครับ เดี๋ยวก็จะได้เปลี่ยนอีกทีนึง
โอเค แล้วมี
ก็มี crash bar อันนี้เป็น crash bar ของ เค ทู เป็นสีแดง ตอนแรกเขาทำออกมามีสีเขียว สีดำ แล้วก็สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดง แต่ทีนี้คือสีเขียวด้วยความที่ว่าผมถามมาเขาบอกว่าสีเนื้อสีมันไม่ตรงกับโครง เลยยกเลิกไป
อ๋อ ก็เลยทำสีแดงมา
มันไม่สวยก็เลยยกเลิกออกไปก็คือ
อืม
มีเหลือแค่สีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีดำ แต่ทีนี้คือสีดำปุ๊บมันจะดูแบบมันดูไม่แตกต่างอะไรเงี้ย
อืม
ชอบแบบเด่นๆอะไรเงี้ยครับ
เท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่า ตอนนี้อยู่สองพันเก้าของติดตั้งครับ
สองพันเก้าฮะ
ครับผม
สอง คู่ใช่ไหมมันขายสองพันเก้าเลยใช่ไหม
คู่คู่ครับสองฝั่งเลยสองฝั่งเลยครับ
มันมีสองฝั่งนะฮะ
นะผมแล้วก็มี
แต่อย่างเงี้ยช่วยช่วยได้ดีกว่าพวกกาดเครื่องเยอะนะ
อ่าใช่ คือถ้าอย่างของ
มันมันมันแข็งแรงจริงอ่ะ
อันนี้อันนี้บอกอีกอย่างหนึ่งก็คือของ Z เก้าร้อย ถ้าหลายๆคนที่ศึกษาดู Z เก้าร้อย จะมีอยู่สามสีแล้วมีสีน้ำเงินที่เป็นสี special ที่เขาจะให้ของแต่งมาด้วย
อืม
แล้วก็มีตัวสีเขียวดำแล้วก็สีดำล้วนที่จะเป็นตัวธรรมดา
อืม
ก็คือถ้าของสีตัวสีน้ำเงินก็จะมีแบบกันล้มตรงนี้มาให้
อ๋อ
ก็จะมีมาให้แล้วโช้คก็จะเป็นสีทอง ตัวก็จะเป็นสีน้ำเงินหมดเลย
อ๋อ โอเค ก็มีการหม้อน้ำอีกป่ะ
กะหม้อน้ำครับ อันนี้ของศูนย์
อ๋อ เขาแถมมาเหรอ
ไม่แถมครับผมซื้อซื้อแยกต่างหากเพราะว่ากลัวเรื่องหินดีดอะไรพวกนี้ด้วย
อ๋อ ใช่ แต่พี่พี่ของพี่ก็ไม่ได้ใส่อ่ะ
โดนหม้อน้ำมาก็ยุ่งเหมือนกัน
พี่พี่ไม่ค่อยชอบ เพราะว่าพี่บางทีมันหินดีดแล้วก็ไปติดอยู่ข้างในไง
มันจะไปติดอยู่ในซอกๆนะ
ก็เลยถอดใช่ใช่ใช่ ก็เลยไม่ไม่ได้ใส่
แล้วก็มีท่อเป็น slip-on เอสซี
โอ้โหเนี่ย พระเอกเลยอันเนี้ย
เอส ซี จี พี ครับผมอันนี้
ตัวนี้โหดจริงนะฮะ ดูเป็นเหมือนกับของตัวรถแข่งเลยอ่ะ
ถ้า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 อ่าถ้าถ่ายข้างสังเกตดีๆตรงด้านในตรงนี้ครับผมจะแทบไม่มีจะแทบไม่มีแก้วเลยแต่โล่งๆเลย
เออ ใช่ ถ้าถ้าใครดูข้างในเห็นนะไม่รู้เห็นเปล่า
จะโล่งๆเลย จะเป็นจะเป็นของพวกรถแข่งสนาม จะเป็นอย่างเงี้ย
หล่อจริงตัวนี้พี่ก็อยากได้
เป็นคาร์บอนไทเท
แต่หาไม่ไม่ค่อยได้เลย
เบาไม่ร้อนเลยนะเพิ่งขับกันมาเมื่อกี้จับได้เลย
ใช่ เพราะมันมันหายมันมันเย็นเร็ว
ครับผม
ไทเทเนียมเนี่ย
ไทเทเนียมคาร์บอน
อันนี้โดนมาเท่าไหร่นะ
หมื่นหมื่นหน่อยๆได้มาถูกครับผม
ได้มาถูกมากอ่ะจริงๆ ได้มาถูกมากแล้วหล่อหล่อด้วย ชอบมากเลยไอ้ท่อตัวนี้เนี่ย
แล้วก็มีไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวตามแมว
โอ้
แบบแปะครับผมติดไว้ตรงนี้เลย
อ๋อ โอเค แต่ว่านี่มันเหมือนจะหลุดหรือเปล่าครับ
อ่าปล่อยไป
หรือว่ามันเป็นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหาขาขามายึดใหม่ทีแต่กะ
อ๋อ เออยังหาขายึดนะ
ไกลไกลใจผมกะว่าจะเปลี่ยนเป็นแบบไฟเลี้ยวเส้นตอนนี้ ที่จะ
อืม
ติดไว้ทั้งแถบอันนี้เลยจะเห็นชัดกว่าแล้วก็มีท้ายสั้นเป็นแบบพับได้
อืม อ๋อ แบบพับได้ด้วย
เนี่ยเวลาเจอตำรวจพับแล้วก็พอเวลาไปก็
เจอตำรวจก็ แงะออกมาเป็นแม่เหล็กใช่ไหม
ปิด ใช่ครับผมเป็นแม่เหล็กอยู่ตรงนี้
อืม แล้วขับเร็วๆมันไม่ไม่ ไม่ดีดออกมาเหรอ
ไม่ดีดไม่ดีดครับผมมันดูดดูดแรงเอาเรื่องเลย แต่ว่าถ้าเกิดอ่าอยู่บนรถเวลาเราขับเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้ว่าเวลาขับแล้ว
อืม
มันเปิดยังไง
แล้วก็แล้วก็เออไหนลองดูดิ
เวลาขับขับอยู่ก็แบบอ่าใช้ตำรวจก็เปิดอย่างนี้
อ๋อ โอเค
พอช่วงช่วงระยะมันได้พอไปก็ปิด
อ๋อ นี่เอาไว้กันตำรวจได้อย่างดีนะ ของพี่นี่ขนาดติดอย่างนี้ รถไม่ได้ล้างเลยฮะ
<laughs>
<laughs> ขนาดติดอย่างนี้ยังโดนเลยพี่ว่าเห็นชัดนะ แต่แต่ยังโดนอ่ะ
เห็นชัดแต่ว่าก็ยังโดน
ใช่ใช่ยังโดนอยู่นะติดอย่างเงี้ยได้
ตำรวจข้ออ้างเยอะ
แล้วไฟเลี้ยวไฟท้ายไม่ได้ของสุเดิมใช่ไหม
ไฟท้ายอันนี้เป็นของเดิมครับผมก็จะเป็นอย่างนี้เลย ให้มาแบบนี้เลย
อืม
แต่ว่าตอนนี้ยังยังไม่มีไฟท้ายที่เป็นไฟเลี้ยวในตัวส่วนใหญ่จะเป็นแปลงกันใส่ไฟขอบข้างๆนี้เพราะมันมีช่องช่องยังเหลืออยู่
อ๋อ
ก็จะใส่เป็นไฟเส้นกันไว้
อืม
ว่าของแต่งมันยังออกมาน้อยอยู่เลยครับแต่ว่า ตอนนี้ที่เพิ่งออกมาใหม่สำหรับของแต่ง Z เก้าร้อยก็มีกันสะบัด
อืมการสะบัด
ที่เพิ่งจะออกกันมาแต่ผมยังไม่ได้ไปติดเลย
ของอะไรอะไฮเปอร์โป
อ่าเป็นขาของ
หรือ
อาร์ เอส วี
ใส่ตัวของอะไร
อ่าใส่ของ Z เก้าร้อยโดยเฉพาะ
ไม่ไม่ไม่ใช่หมายหมายถึงว่าใส่ตัวตัวยี่ห้อมันอะ
อ๋อ อ่ายี่ห้อ ตอนนี้ก็จะเป็น Hyperpro ส่วนใหญ่
เผื่อที่คน อ๋อ นี่ต้องติดไอ้ quickshift เนี่ยขี่มันเลยอะพี่ตั้งแต่ลอง quickshift แปดเก้าเก้าเนี่ยโหติดใจเลย
อันนี้ยังมันยังไม่มีออกมาด้วย รอรออยู่เหมือนกันนะ
อืม
ของแต่งมันยังไม่เยอะเลยว่ารถมันเพิ่งออกมันเพิ่งเปิดตัวด้วยของแต่งคนเลยยังไม่ค่อยทำออกมาเท่าไหร่
อืม เดี๋ยวดูหน้าปัดหน่อยดีกว่าหน้าปัดซึ่งแตกต่างกับ
ได้ได้ได้
Z แปดร้อยแบบคนละเรื่องเลยฮะแล้วก็ตำแหน่งอยู่
สิ้นเชิงเลย ครับ
อยู่คนละที่กันด้วยไหนลอง
อ่า หน้าปัด
อืม
อืมก็จะเป็นแบบนี้ ก็อ่าเข็มมันจะมีสามมันจะมีสามแบบ
แบบ
อ่า เดี๋ยวเปิด อ่าอันนี้คือแบบแบบที่หนึ่งนะมันจะเป็นมันจะเป็นอย่างนี้
อืมอ๋อเออจะคล้ายๆ Z แปดร้อยก็อีกอันนึงเป็นเป็นเส้นอย่างเดียวอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
อ่า ใช่ครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นจะเป็นแบบเส้นเดี่ยว แล้วก็เป็นอันนี้เป็น shift light เวลากระพริบอะครับผมแบบเตือนเวลาแบบอ่า
อ๋อมี shift light ด้วย อ๋อ Z แปดร้อยไม่มีอะ
แบบเปลี่ยนเกียร์แบบ ใช่
แล้ว เอ บี เอส มันปิดได้ป่ะ
เอ บี เอส ปิดได้ไหมเท่าที่
ไม่ไม่ไม่ได้ใช่ป่ะถ้า
ที่ศูนย์ยังไม่เคยแนะนำให้ปิด
อ๋อ น่าน่าจะไม่ได้นะผมว่า
น่าน่าจะไม่ได้นะ แล้วก็จะเป็นตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้
เฮ้ยโห
สาวๆ
อ่า
<laughs> ครับ ก็จะประมาณนี้
อืม
อืม แล้วก็ shift light ก็ตั้งได้ว่าจะให้อยู่รอบเท่าไหร่แบบเราเตือนเงี้ย
คือเราสามารถตั้งได้ใช่ไหมว่าจะให้มันเตือน
อ่าใช่แบบบางคนชอบยกยกล้ออย่างเงี้ยเกียร์หนึ่งเกียร์สองอะไรประมาณนี้
นี่นี่ก็สายยกนะฮะเนี่ย
<laughs> แล้วแบบตั้งไว้เฮ้ยพอถึงรอบแล้วแบบบางคนไม่มองไมล์แต่บางคนชอบมองเงี้ย มองรอบถึงแล้วยกเลยเปิด ขึ้นมาประมาณนี้ครับ
อืม อืมสวยมากอ่ะ
<laughs> แล้วก็จะมีบอก
สวยจริง
มีบอกเวลาเราขับอัตราการกินน้ำมัน แล้วก็อ่าน้ำมันเฉลี่ยว่ามันกินอยู่ที่เท่าไหร่เวลาเราขับ อันนี้ผมขับอยู่ในเมืองก็จะอยู่ประมาณสิบสี่
ๆอืม
จะประมาณนี้ ออกต่างจังหวัดก็จะดีกว่านี้
แล้วเออ ลืมถามว่าไอเปลี่ยนท่อมันเนี่ยรู้สึกกับตอนขี่ท่อเดิมมาก่อนไหมมาก่อน
ขี่ขี่ขี่ท่อเดิมอ่า
แตกต่างกันไหม
แตกต่างไหม เยอะครับ
เยอะเลยอะ
เยอะเลยบอกบอกว่าเยอะ เพราะว่า Z เก้าร้อย มันติดมาตรฐานของ Euro โฟร์ ที่มันต้องมีหม้อพักขึ้นมาแล้วทีนี้คือด้วยความที่หลายคนก็รู้ว่า
อืม
bigbike มี cat ก็อั้นพออยู่แล้ว
ใช่
เจอ cat ก็อั้นแล้วเจอหม้อพักเข้าไปอีกวนกันอยู่นั่นอ่ะมันอั้น
อืมแล้ว แล้วแบบรอบต้นหายอะไรอย่างงี้ป่ะ
เปลี่ยนท่อมารอบต้นหายไหม
หรือแบบแรงขึ้นอะไรเงี้ย
อ่าผมว่ามันแรงขึ้นนะแต่ใช่อ๋อรอบต้นมันจะหาย มันหายก็จริงมันจะมาได้ชอบมันจะชอบมาได้รอบกลางรอบปลายอะไรพวกเนี้ยจะดึงดีกว่าเยอะเลย
รอบกลางปลาย อ่าใช่
ต้นหายนิดเดียวไม่เยอะครับ
อืม
แต่ถ้าตัดแคทก็ หายเยอะหน่อยแต่ปลายก็จะมาเยอะกว่า
เดี๋ยวลองมาเทียบกันเลยดูจะจะเลยดูความเขาเรียกอะไรอะ ความสูงนี่เอาแต่แต่อันนี้ผมก็ไป ไปยกมาด้วยไง อาจจะเทียบไม่ได้สักเท่าไหร่ แต่จริงๆมันมันจะ Z แปดร้อยมันจะต่ำกว่านี้หน่อยนะ
อืม
แต่ยังไงตูด Z แปดร้อยพี่ก็ว่าเดิมๆมันก็สูงกว่า
อ่าแล้วก็เรื่องเรื่อง
Z เก้าร้อยใช่ป่ะ
เรื่องน้ำหนักของ Z แปดร้อย เท่าที่ผมจำได้มันอยู่ตกประมาณสองร้อยสามสามสิบกิโลประมาณนั้น
สองร้อยยี่สองร้อยสามประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นจะอยู่ประมาณช่วงสองร้อยยี่สิบสองร้อยสามแต่ว่าถ้าเก้าร้อยมันอยู่สองร้อยสิบสอง
อืม
เปลี่ยนท่อน้ำหนักมันลดลงไปอยู่ประมาณร้อยเก้าสิบกว่าโล
โอ้ใช่
สองร้อยโล เปลี่ยนท่อเปลี่ยนอะไร
ไฟเป็น เหมือนตัว X เลยใช่ไหม
แอล อี ดี เป็นตัว Z ครับ
เออมันเป็นตัว Z เหรอ Z ยังไงวะ อ๋อ อย่างงี้ใช่ป่ะ
อ่าใช่ครับ
โอเค เออ บ้านนอกอีกกูดูเป็นตัว X
<laughs>
ก็เนี่ยฮะ ไฟ ไฟ
เดี๋ยวบางคนบอกมองไม่ชัดอีก <laughs> ชัดกว่าของเดิมนะ
เออ ชัดนะ โอ้โหชัดกว่าของพี่อีกอะ
<laughs> มันสว่างแยงตาเลย
ชัดชัดชัด ก็ <coughs> เดี๋ยวเทียบข้างหน้าดู มิติรถ ถ้าดูจากข้างหน้านี่เหมือน Z เก้าร้อย นี่ถังจะอวบกว่าหน่อยนะ
ครับถังช่วงถังจะดูอบ
ช่วงถังจะอวบกว่า แต่จะรู้สึกว่าต่ำกว่า
มันเตี้ยลง
ใช่ มันเตี้ยลงให้มันขับ ขับง่ายขึ้นอ่ะ
ครับ
แต่รู้สึกที่ ที่ ที่ ที่เคยไปขับคือขับ ขับง่ายขึ้นจริง คือ Z แปดร้อย มันจะแบบทั้งสูงทั้งหนัก แต่อันนี้แบบลด ลดทุกอย่างลงให้เหมือนกับให้เป็นมิตร
ให้มันเตี้ยลงจริง
ใช่ โห
ช่วงถังนี่ก็ต่างกับ
ใช่เลย อย่างนี้ใช่เลยอ่ะ
ความ
ใช่จริงๆอ่ะ ใช่มาก สวยมากอ่ะ จริง
คนหรือรถนะพี่
ๆ รถ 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 ก็
เอาอะไรดี
<coughs> ก็ประมาณนี้แหละฮะ ก็ว่า เออ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เคย เคยขับ Z แปดร้อยใช่ไหม
ครับผม
ความแรงเป็นไง
ความแรงเออแรงม้า
ถ้าเทียบกัน ใช่
แรงม้าของ Z แปดร้อยผมไม่แน่ใจนะว่าเท่าไหร่แต่รู้สึกว่าจะน้อยกว่าประมาณ ห้าตัว
อืม
ห้าตัวสิบตัว แต่ว่า แรงม้าของ Z เก้าร้อย ที่เขาเคลมจากโรงงานที่เขาวัดกับตัวเครื่องไฟวีนอะไรประมาณนี้ อยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้า
อืม
จะอยู่ประมาณนี้แล้วก็อ่าผมเอาไปขึ้นไดโน่มาตอนเปลี่ยนท่อก็มาเพิ่มมาประมาณสามตัว
โอ้แต่ที่พี่ลองขี่เลยนะ อันนี้จากจากความรู้สึกส่วนตัวรู้สึกว่ามันแรงขึ้นเยอะเลยนะ
เยอะ เยอะครับด้วยความเบา
ที่ ไม่ไม่รู้ว่าเพราะว่ามันมันเป็นท่อเดิมหรือเปล่า อันนี้พี่ก็ไม่รู้นะ แต่ว่าจากที่เคยไปลองขอที่ศูนย์ลองขี่ด้วยตอนนั้นน่ะตัดสินใจว่าจะออก Z เก้าร้อยก่อนจะออกแปดเก้าเก้าอ่ะ แต่พอขี่ปุ๊บ เอ้ยเหี้ยกูก็มี Z แปดร้อยอยู่แล้ว จะออก Z เก้าร้อยทำไมวะ ก็เลยโอเค ไปได้แปดเก้าเก้ามาแทน ก็เลย นั่นแหละ แต่รู้สึกว่ามันแรงขึ้นใช้ได้เลยรู้สึกอ่ะ รู้สึกแบบมันมันพอๆแรงดึงพอๆกับ
ใช่
Z พันนะตามความรู้สึกพี่นะ พี่ก็เคยขี่ Z พันมา ก็เคยลองขี่ไม่ใช่เคยขี่หรอก ก็รู้สึกว่ามันใช่
แบบพอลอง
มันรู้สึกว่าแรงขึ้น เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันดีกว่า เดี๋ยวแถวนี้เขาจะกระซวกกันหรือเปล่า
ได้ได้ได้ อืมเบาเบาเบา
นี่นะ ท่อ โอ้โหเสียงมัน เสียงมันแน่นนะ
ๆนั่นนะพี่
เดี๋ยวลองกับ Z แปดร้อยแบบ เพราะว่ามันยังไม่ เดี๋ยวเทียบให้ดู อ้าวกุญแจกูอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ อยู่นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวลองเทียบเสียงกับ Z แปดร้อยเพราะว่า จริงๆ เครื่องมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ
คล้ายๆกัน
แต่ว่าอันนี้ยังไม่ผ่าแคทใช่ไหม
ยังยังไม่ผ่าครับแคทเดิมยังอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูขนาดแคทว่าตัวเท่าไหน
มันจะเสียง เสียงจะออก เสียงจะออกแน่นๆ อ้าว เป็นไรวะเนี่ย สตาร์ทไม่ได้ บิดกุญแจไม่ได้ อยู่ผิดทาง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมคาวาคาวาเป็นอย่างนี้
สงสัยไม่ได้ล้าง
โอ้โหเป็นบิดปิดทาง
ได้แล้ว ก็ เสียงจะคล้ายๆกันหน่อยนะ
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันแต่แต่พอบิด พอบิดแล้วมันอันนี้มันจะเพราะว่ามันผ่าแคทแล้วไง มันจะ มันจะรู้สึกว่ามันจะเสียงแหลมกว่า
จะแหลมกว่า
ใช่ แต่เสียงพี่ว่ามันมิติเสียงมันคล้ายๆกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูแคทเดิม
อ่ะ ไหนแคทนี่อันนี้ยังไม่ได้ผ่าแคทแคทอยู่ไหน
นี่นะ เนี่ยแคทเดิมยาวประมาณประมาณคืบหนึ่งได้ครับเนี่ยคือแคทื
อ ม
ตัวเนี้ย เพราะว่าหม้อพักเขาจะอยู่ตรงนี้ จะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมๆอยู่
อืม ใช่ใช่ใช่ก็เดี๋ยวจะมีแผนจะตีออกไหมเนี่ยแคทเนี่ย
กะว่าจะฟู
อ๋อ ฟูไปเลย โอ้โหโหดเลยอ่ะ
กะว่าจะฟูฟูไทเท
ใช่ โหดเลยอ่ะ หล่อเลยอ่ะ ก็มีประมาณนี้ฮะ
ประมาณนี้แล้วก็
มีอะไรอีกไหม
อืมเดี๋ยวบางคนถามเรื่องความสูง
เออใช่ความสูงน้องเท่าไหร่
ว่าว่าผมสูงอะไรผมสูงประมาณร้อยหกสิบแปดประมาณนี้
ร้อยหกสิบแปด
ครับผมขับได้ก็ขาลงเกือบเต็มเท้า
ใช่ พี่ก็พี่พี่ร้อยเจ็ดสิบก็เกือบเต็มเลยอ่ะ ก็ขี่ถ้าให้เทียบกันกับ Z แปดร้อยก็คือขี่ง่ายกว่า Z แปดร้อยเยอะ
ขี่ง่าย
แต่แรงขึ้นนะ
แรงแรงอันอันนี้
ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าเบาลงแล้วขี่ง่ายคือ
ครับ
คือมัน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 น้ำหนักเบาลงจริง
เบาลงจริง
อ่า ต่ำไอเตี้ยลงจริง เตี้ยลงกว่าเดิมแต่ขี่ขี่ขี่สนุกกว่าเดิมอ่ะพี่ว่า
อ่าขี่สนุกขี่ง่ายน้ำหนักเบาแต่เรื่องความแรงอันเนี้ยน่ากลัวเพราะว่าแบบบางคนอย่างเงี้ยแบบพอมาพอมาจับเนี่ยมันเหมือนมันไม่ชิน
ใช่ ใช่ อืม
มันจะมันจะเหวอเวอแล้วแบบบางคนเขาแบบมาพอเหวอแล้วแบบ หลุดเลยเพราะว่ามันอาจจะเอาไม่อยู่
ใช่ ก็
บางคน
ระวังกันไว้ด้วยฮะ พวกมือพวกที่เพิ่งซื้อมาแล้วใหม่ๆก็อย่าเพิ่งคึกคะนอง
เรา มันคือการ
ไปใส่เต็มปลอกอย่างเงี้ยโห
ไม่ได้เลยนะเพราะว่าเอาเรื่องเลย
อาจจะ ไปหวั่นได้นะ
ไป ได้มีสิทธิ์เพราะว่ามันด้วยความแรงของมันบางที ขนาดผมชินชินอ่ะยกยกล้อด้วยอะไรด้วยบางทีหัวเหวอก็ยังเกือบเอาไม่อยู่เหมือนกัน
อืม เดี๋ยววันหลังจะทำคลิปไปขี่กับน้องหลุย
ได้ได้ได้
เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวชวนไปเที่ยวเพราะอยู่ไม่ไกลด้วยอยู่ใกล้ๆ
อยู่ไม่ไกลอยู่ใกล้ๆกัน
ผมก็เขาก็เพิ่งมาขอซื้อมาขอซื้อสติกเกอร์ก็เลยเออนัดกันมาเลย
<laughs>
ก็เลยเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวนะ
ได้ได้ครับ
เดี๋ยวเราไปขี่ด้วยกัน
ได้ครับพี่
อยู่ใกล้ๆไงวันนี้ก็
อยู่ใกล้
ขอบคุณน้องหลุยมากฮะ
ๆครับผม
ครับเดี๋ยวถ้าให้ดูอีกที
ครับ
เดี๋ยวถ้าวันไหนมีโอกาสก็เดี๋ยวจะไปลองขี่กับน้องเขา ก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะ ส่วนใครที่อยากได้สติกเกอร์หรือว่า เสื้อนะฮะก็เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างคอมเมนต์แล้วกันกับ กับตรงที่มันให้อ่านใต้คลิปนะฮะ ในวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ